สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่าวตอง
สวัสดีครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC สุขุมสุคนด้วยจ้ะ
ใส่ไอ้ที่ดักกุ้งมื้อนี้
มื้อนี้สิพามาใส่ที่ดักกุ้ง
บรรยากาศพี่น้อง โอ้
ใส่ยามแลงจ้ะ
เลิกงานแล้วก็หาอยู่หากินคือเก่า
เลิกงานแล้วก็มาหาอยู่หากิน ใส่ยามแลงๆ เดี๋ยวค่ำๆ มืดๆ พุ้นเลยจ้ะ สิมายามเบิ่ง
ชีวิตทำงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋
ชีวิตคนทำงาน ไปจ้ะพี่น้อง ไปใส่นำบ่าวตอง ไปหลังแรกเลยจ้ะพี่น้อง ยุ่มก้นซะก่อน
ดี ประมาณนี้
หัวอาหารใส่
หัวอาหาร ปั้นหัว เลยพี่น้อง หัวอาหารอีก
หัวอาหารหมูนม
เออ หมูนม
หัวอาหารหมูนมจ้ะ ปั้นใส่ ใส่ข้างบน ลงข้างล่าง ใส่ข้างบนนะ ใส่ไปทันแหละ บ่ต้องให้มันลงเนาะ จักแหละ บัดลงน้ำมันก็ลงคือเก่าเนาะ
เฮ้ย ขอให้มันได้กิน
ยังไงก็ได้กิน มีเบ็ดนำเด้อพี่น้อง เบ็ดนาเด้อจ้ะ นาเพิ่นมาใส่ไว้ หลังแรกผ่านไป เดี๋ยววังนี้สิใส่จักห้าหลังเนาะ บ่าวตองเนาะ จ้ะ ห้าหลัง เดี๋ยวไปใส่สระอื่นอีก มันมีหลายสระอยู่วังนี้ หลังที่สองจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่เฮาซื้อมุ้งมานี่ เฮาได้ใส่จักเทื่อแล้วบ่าวตอง
เทื่อ
บ่ค่อยได้ใส่เนาะ ซื้อไว้จ้ะ บัดเฮาอยากใส่แล้วก็ อยากกินยามใดก็มาใส่ แต่มัน ที่จริงค่ะมาใส่ตอนแลงเลย มายามตอนเช้านำบ่าวตองเนาะ
มันถืกหลาย
มันจะถืกหลาย แต่มื้อนี้สิมายามตอนแลงกลางคืนเลยจ้ะ แต่หัวค่ำ
มื้ออื่นบ่ต้องมา
มื้ออื่นบ่ต้องมาจ้ะ เพราะว่ามันสิได้ไปทำงานหรือไปทางใดแต่เช้า พี่น้อง วิวยามแลง พู้นจ้ะ สระตั้งแต่พู้นยาวมาฮอดพี้ละ ปลายเลยนี่ หมดจักหลังแล้วบ่าวตอง หลังที่ 5 เลยพี่น้อง วิวยามแลงๆ เหลือจักหลังบ่าวตองนี่ ของน้าเด้อจ้ะ ยืมของน้ามานำ ของสาวไข่กับบ่าวตองห้าหลัง ก็เลยยืมของน้ามาพร้อม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเรามายามเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเฮาสิหมานอยู่บ่มื้อนี้ มายามแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ 2 ทุ่มเด้อจ้ะ
เอาไว้มื้ออื่นเลยแม่นอยู่
มื้ออื่นนี่คือสิได้หลาย แต่มื้อนี้ก็มาลุ้นกันกลางคืน มีเวลาจ้า ไม่ยังบ่าวตอง
ปลา ปลาทั้งคู่
เดี๋ยวพี่น้องได้อยู่ได้ บ่าวตองเอาขึ้นมา ดิ ดองแดง ดองแดง
เวลาเฮาน้อย
พอเฮาหมกอยู่เด้เนาะ บ่าวตองเนาะ
เฮ้ย หมกแกงแหละ
นี่พี่น้อง ไข่เอา
เวลาน้ำชั่วโมง 2 ชั่วโมงเด้
โอ้ ปลาซิวงามขนาดเนาะ
งามเลย มื้ออื่นเช้าได้หลายเด้
จะได้บ่
พอได้กินอยู่ดอก
เดี๋ยวพี่น้อง บาดอันแรกของเฮา เดี๋ยวไปลุ้นอันต่อไปจ้า มาลุ้นกันหลังที่สอง เงียบบ่ บ่าวตอง ได้แน่หลังนี้บ่าวตอง บ่ปานใด อ้าว เก็บเล็กผสมน้อย บ่ปานใดบ่าวตองวะ เออ ได้อยู่จ้ะ ได้นิดนึง ดิ หลายหลังก็พอกินแล้วเนาะ มื้อใดมีเวลาเฮาจั่งมาใส่ค้างคืนไว้เนาะบ่าวตองเนาะ
คืนได้หลายเลย สมกัน
โอ้ สะออนแต่ปลานี่เนาะ ไป หลังที่สามจ้ะ อุ้ย หลังนี้ตาอีตนพี่น้อง กี่โต เอา ตื่มกัน ตื่มกัน อาหารเย็นเฮานี่นี่เนาะ บ่าวตองเนาะ
หากินเลย
เมือกะแกงเลยจ้ะ เฮ็ดกุ้งเต้นเลยพอดีเลย เมือก็ได้ นี่ หลายหลังก็หลายตู้ มาสองหลัง เอาของน้าพี่น้อง
หนองนี้แหละ หนองใหม่
หนองใหม่ หนองนี่ โอ้ กุ้งมีอยู่พี่น้อง ดอแดดดอแดดอยู่ โอ้ย ขาด
ขาดเม็ดของน้า
ของน้าขาด
พี่น้องหลายเด้ตัวนี้ กุ้งน้อย
โอ้ย พี่น้องอาจจะบ่เห็นตัวกุ้งเลยจ้ะ
กุ้งน้อย
หนองนี่กุ้งน้อยเนาะ ดิ พอกุ้งเต้นแล้ว เฮาพอเต้นแล้ว
ถอยก่อน ถอยก่อน
มันคือบ่อยากลงตัวนี้ บ่าวตอง มันคือบ่อยากลง
กุ้งน้อย
กุ้งน้อยบ่ พอได้ป่นได้แกงอยู่ ข้างหลังนี้อยู่ เป็นยังไงบ่าวตอง ว้า เราเคยเห็นแต่ไก่เต้นดองแดงดองแดง
ฟังเสียง กุ้งน้อย หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ
หลายดอกนี่
ดอกนี้หลาย นี่ บ่าวตอง ขาด เฮ็ดแฮงหลาย โอ้ย มันไปนะวางขาดเมิดของน้า
ใส่งานหลาย
ใส่งานหลายเนาะ ที่จริงมันเข้าหลายเนาะ บ่าวตองเนาะ
เออ ขาด
ขาดหมดเลย โอ้ย เสียดาย เสียดาย หนองนี้ได้กว่าหนองหั้นเนาะ บ่าวตอง เฮาต้องเอาของเฮามาใส่หนองนี้
บ่ขาด ผัดบ่เข้า บ่มี
แสดงว่าตอนใส่ลืมเบิ่งแม่นบ่ บ่าวตอง
เออ บ่ได้เบิ่งแหละ นึกว่าดี
ๆ หลังสุดท้ายบ่ บ่าวตองนี่
เงียบแท้
สุดท้ายคือเงียบแท้วะติ
แต่เก่าแค่นี้ก็จับจับ
มีอยู่หั่นดิ เห็นบ่ มีอยู่ค่ะ ได้ก้อยดึกอยู่ดอกเฮา ต้นไม้ ต้นนั้นกระท่อมนา ดิ โอ้ หลายอยู่เด้อค่ะเนาะ หมดเด็กน้อง เด็ก บ่น้อยปานใดเด้อ
ได้แกง
พอได้ก้อยได้แกงอยู่จ้ะ เสียดายของนาขาด ถ้าบ่ขาดหนองนี่สิได้หลายอยู่ เดี๋ยวเทื่อหน้าสาวไข่เอาของเจ้าของมาใส่
เอามาใส่ของเฮา
เอาต้องเอาของเฮามาใส่เนาะ
ขาดหมดแล้ว
ไปแบบนี้กัน เมือเฮ็ดกินกินข้าว เมือแกง
ไป
เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวกะเลิงแชนแนลนี่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
ครับ ของพี่น้อง